ต่อไปครับ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์นะครับจำกัด ส่งทัพยนตรกรรมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ จัดแสดงเต็มรวมทั้งสิ้น 7 คัน ทั้ง The New m i X รุ่นพิเศษ Phantom Collection และ Isuzu D-Max Magic Eye พร้อมรถโชว์แต่งพิเศษ The New Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power รุ่น Active แต่งสไตล์สปอร์ต และใหม่ Isuzu V-Cross 4x4 Pick Up Sport Off-Road ตกแต่งด้วยคอนเซปต์จากภาพยนตร์โฆษณา Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road Season 2 ลุยท้าโลก ในงาน Fast Auto Show Thailand and EV Expo 2023 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 9 กรกฎาคมนี้ครับ ณ บูธ Isuzu ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา
กลุ่มตรีเพชรโดยนายวิชัย สินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดกล่าวว่า อีซูซุได้ขนทัพยนตรกรรมครบรุ่น รวมทั้งสิ้น 7 คันมาโชว์นะคะ ในงาน Fast Auto Show Thailand and EV Expo 2023 นำโดย The New m i X รุ่นพิเศษ Phantom Collection และ Isuzu D-Max Magic Eyes พร้อมรถโชว์แต่งพิเศษ The New m i X 1.9 DDI Blue Power รุ่น Active ขับเคลื่อน 2 ล้อ ตกแต่งสไตล์สปอร์ต และใหม่ Isuzu V-Cross 4x4 Pick Up Sport Off-Road แต่งด้วยคอนเซปต์เดียวกันกับภาพยนตร์โฆษณา Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road Season 2 ลุยท้าโลก เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต โดยผู้ที่สนใจสามารถสัมผัสรถยนต์ Isuzu ได้อย่างใกล้ชิด พร้อมกับทดลองขับได้ในงาน รวมถึงรับข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับผู้ที่จองรถ Isuzu ในงานนี้อีกด้วยค่ะ
ผู้ที่สนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศ ติดตามข่าวสารของ Isuzu เพิ่มเติมนะครับได้ที่ www.isuzu/tis.com หรือ Line @isuzu Thai ครับผม
และย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครก็ตามที่ดูรายการของเราอยู่นะคะ อยากจะฝากรายการของเรา